ทีที่สองครับ โอ้โห เป็นรูปหัวใจเลย สวัสดีครับพบกันเราอีกแล้วนะครับนักล่าสายแป๊ก วันนี้ อาจารย์วุฒิซื้อแหมาใหม่นะครับ จะมาลองปลาสร้อยปลาตะเพียนนะครับ เสียงร้องเต็มน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาชมครับทีแรกจะเป็นยังไง
เงียบเลย
เสียงร้องสนั่นทุ่งเลย อือ โอ้ยรถพิกอัพที่รอนะละมั้งโอ้โหขึ้นมาแล้วครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ฮะ
โอ้โห สิบตัวครับทีแรก เดี๋ยวมันต้องโดนปุ้งสักที เนี่ยกำลังสนั่นเลยเนี่ย ทีที่สองครับ โห เป็นรูปหัวใจเลย ทำไมโดนแห่สถานเลยไง
ว่านอยู่นี่โดดอยู่โน้น มาแล้วจานมาแล้วหนึ่งแล้ว
โอ้ทีนี้มันจะสุดยอดครับทีนี้ ทีนี้มันจะเยอะนะครับ โอ้สายสวยครับทีนี้ ทีสิบตัวสิบทีก็ร้อยตัวครับ
ไปด้วย จานมาชมครับ ว้าวหนึ่ง จานนี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
ปลาครับจานครับ จานครับปลาครับ ดูนะครับ
อือหือพลาดท่าเลยครับติดข่ายครับ แต่ตอนนี้ได้ปลามาเป็นก้อนเลยครับ โอ้โหทีนี้สะใจเลยครับ
นี่ครับ
<laughs> เต็มแหเลยครับเดี๋ยวเรามาแกะดูครับนี่ครับดูปลาครับโอ้โหเต็มแหเลยครับ ปลากระจกไม่เอาครับ เต็มแหครับทีเดียวครับ โอ้
ก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ลองสัมผัสสายดูนะครับ
โอ้โห ดูดูดูเผาแหครับ กระตุกตึกตึกตึกครับโอ้โห ซูมให้ดูชัดๆครับ ดูดูดู อ้าว <laughs> อ้าวขึ้นมาหนึ่งแล้วที่กระตุกเมื่อกี้ โอ้โหเอาครับ ม้วนเป็นกระบิดขึ้นมาเลยครับ โอ้โห เป็นสายเลย โอ้โหเป็นก้อนเลยครับงวดนี้ งวดนี้ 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 โอ้โหทีนี้หลายโลครับทีนี้ เดี๋ยวขอสักภาพนะครับ อ้าวแล้วครับเรามาเจอกันแล้วครับโอ้โหเมื่อยเลย
โอ้ ยตาย
แกะกันเพลินเลยครับทีนี้
ไม่ต้องไปไหน
เดี๋ยวต้องเราต้องประหยัดแบตนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตัดไปสักช่วงครับเดี๋ยวเราแกะปลาก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โหเต็มแหเลยครับเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับ ทีนี้มันจะหลายโลครับ
อยากก่อน
เดี๋ยวแกะก่อนครับกำลังมาโอ้โหมาอีกฝูงเบ้อเลย เป็นไงครับเสียงสนั่น วันนี้ทีนี้คมปริก นะเดี๋ยวมันลุ้นชมกันครับทีนี้จะได้กิโล ลมแรงมากเลยครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ลมแรง โอ้ พอได้ครับทีนี้ แค่หัวก็หลายตัวแล้วไปลงพาดตรงนู้นสไลด์ที ครับหากับข้าวเย็นของเราครับวันนี้ พอได้ครับทีนี้
มุดเข้ามาคนเดียวเลยนี่ว่าเนี่ย เฮ้ยปลาไม่ร้องจะมีปลาวะเฮ้ย
โอ้ พอได้ครับทีนี้ อีกแล้วครับโอ้โหขอถ่ายรูปหน่อยครับโอ้โห ยกไหวไหมครับ โอ้ วันนี้ตอนนี้ได้สายโบอีกตัวครับอืมเป็นไงครับไซส์ตัวนี้ โอ้โห เกือบครึ่งโล เอา
เดี๋ยว
พลิกพลิก
ไอ้แหดิครับ อายุทายถามไว้ก่อน
เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับแก่กันจะช้านะนี่ครับผลงานของเรา วันนี้ครับ ก็ สักประมาณสักสิบทีได้ไหมครับ หวาน ประมาณชั่วโมงครับเสียเวลาแกะเยอะครับ ยังไงก็ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับนักล่าสายแป๊กครับวันนี้ต้องสวัสดีครับ